กินแล้ว อืม ไป แซ่บนะทุกคนแบบ มันสุกคาต้นเลย ครับ ค่ะ เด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  บ่ต้องดึงก็ได้หรอกถ่ายรถ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องดาวสาวลาว หลังจากที่ดาวบ่ได้อ่าลงคลิปไปหลายมื้อเนาะเพราะว่าเกียมเสงเสงออนไลน์มื้อนี้ดาวจะพาทุกคนไปตัดต้นกล้วยไปเอากล้วยที่มันสุกคาต้นเนาะ เพราะว่า เราบ่ได้ไปเบิ่งไปเลาะเบิ่งสวนปานใด มันก็เลยสุกคาต้น เดี๋ยว ไปเลยเนาะ มก อันนี้ชื่อไข่มุกเป็นเอื้อยของดาวเอง เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเลยเนาะ นี่อันนี้เป็นผ้า อุปกรณ์ที่เราจะเอาไปตัดเด้ โอ้ยโอ้ย ปะไปกันเลย นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นต้นสมอ เคยเห็นบ่ มันจะเป็นหน่วยมนๆอู้ นี่ เดี๋ยวเรากลับมาแต่ตัดต้นกล้วยแล้วเราจะมา เดี๋ยวเรากลับมาแต่ต้นตัดต้นกล้วยแล้วเราจะมาอ่าเก็บหมักสมอไปกิน อ่า อันนี้ปลาไว้นี่ก่อน อันนี้จะเป็นต้นกล้วยที่เราปลูกไว้ปลูกปีเดียวเนาะ อันนี้ปลูกปีกายนี้ ปลูกปีหนึ่งแหละ ได้กินหมากได้ผลเลย อ่า ส่วนตัวนี้ ต้นนี้เราจะได้ตัดไปในอาทิตย์ที่แล้วเมื่อกี้นี่มันสุกแล้วเราก็เลยตัด นี่ พาพวกเขาหมก ว้าว นี่ สุกคาต้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเลย หมกปกติเครือหนึ่งนี่มันมีมีจักหวี
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าเราจะตัดตัดจำเหงามันเลยเนาะ เพราะว่ามันจะได้ขึ้นใหม่ ถ้าเราตัดอยู่ปลายมันมันสิ มันสิบ่ได้อันหมากได้ผลคือเก่าเอาลงข้างได้บ่
ตัดเลยสิดึงลง
อุ๊ย ตัวนี้เขาก็ค่ะเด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 บ่ต้องดึงก็ได้หมกขายรถ
อืม
<laughs> นี่ นี่ได้แล้วทุกคน หนักขนาดเลย เดี๋ยวเราจะมานับว่ามันมีจัก มีจักหวี หนึ่ง สอง สาม โอ้ สี่ ห้า มีห้าหวีทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นหน่วยใหญ่ นี่ หนัก เป็นตาแซ่บขนาด เออ
แบกเมื่อเลย
เบิ่งเบิ่งแล้วก็สิให้เบิ่งต้นกล้วย ส่วนต้นกล้วยนี่เนาะ เราจะ เราจะเอาไปตัดให้เป็ดกิน เอาไปตัดหรือว่าเอาไปซอย เอาไปบดให้เป็ดกิน ที่เราตัดแล้วแล้วเนาะ เราจะเอา เนี่ย ลำมันเนาะ ลำต้นมันเราจะเอาไปตัด หรือว่าเอาไปซอยซอยซอย แล้วก็เอาไปให้เป็ดให้ไก่กิน ได้เบิดเนาะ ส่วนใบมันเราก็เอาไปหยิบเฮ็ดใบตอง <laughs> บ่แม่น ส่วนใบมันเราก็เอาไป เราก็เอาไปห่อข้าวต้มขนมหรือว่าเอาไป อ่า ห่อหมกหน่อไม้นะ เดี๋ยวจะให้เอื้อยเป็นคนจับกล้องเนาะ อึ๊บทุกคน เนี่ย เดี๋ยวมันสุกแล้วเราก็กินได้เลยเนาะ อุ้ย เอาไปกินอยู่เฮือนดีกว่า เออ เออ มันแหวกบ่ได้หรอก ทุกคน เนี่ย แซ่บหวานแล้วก็หน่วยใหญ่เองเนาะ อ่า มันจะบ่คือกับกล้วย เขาเอิ้นหยัง กล้วยหอม อันนี้มันจะเป็นกล้วยน้ำว้า เป็นกล้วยพื้นบ้านของเราเองเนาะ ส่วนหลายจะเอาไป ต้มหรือว่าไปนึ่งกิน แซ่บ แล้วก็เก็บไว้ได้กินโดน ถ้าเราเอาไปต้มเอาไปนึ่ง อันนี้เราก็ กินเลย
มักสมอ
พอแล้ว หนัก ทุกคน นี่ เราจะกินหมากใดก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นกล้วยเรา และกล้วยอันนี้ มันจะใหญ่กว่ากล้วย อิหยัง กล้วยหวาน กล้วยหอม เพราะว่า อัน กูเว้าบ่เป็น แซ่บนะทุกคนแบบ มันสุกคาต้นเลย ครับ ปกติมันจะได้หลายเนาะ เนี่ย ฮะ คือแบบเนี้ย ปกติมันจะได้ขึ้นมาฮอดพี่พี่ แต่ว่า อันนี้แบบปีกล้วยมันสุดไวหั้นนะ เรามาตัดเอาปีมันไว้มันก็เลย ได้น้อยเดียว หน้าคือลิงแถมยังกินมะกล้วยคือลิงอีก สำหรับมื้อนี้ดาวขอคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมื้อหน้าดาวจะพาไปเฮ็ดหยังฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ดาวหน่อยเด้อ น้องดาวสาวลาว สำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย แน่ปะแป๊บเดียว มาลักกินแล้ว อืม ไป อืม ปะไว้แป๊บเดียวเอง ไป อ๋อมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย เนี่ย